วันนี้เราอยู่กับพี่เต้าหู้แปดริ้วนะครับผมแย้เดี๋ยวพี่ชายเลิฟแล้วก็ช่างวิทย์รามินทาแล้วก็เพื่อนพี่เต้าหู้นะครับแล้วก็ทีมงานสจเราจะไปข้ามฝั่งกับเมืองไทยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองช้างนะครับผม ต้องบอกเลยว่าอยู่คนละฝั่งนะครับผมอันนี้75แล้วเนี่ยใหญ่เกินคือผมมาเอารถมาทั้งหมด4คันนะครับก็จะมีเขียวอีมีลิงแล้วก็มีเขียวเหวยนะครับผมแล้วก็มีคัน C650 นะครับ แม่งขี่ดีจริงๆว่ะนะ โอ้ยบิดไม่ได้เลยรถที่เฮียฮาร์ดไอสัตว์แรงยิบหาย
พี่ขับรถแวนแวนปะขี่ไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์อ่ะ6 6ถ้าคนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้อง
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านวันนี้พบผมและสจนบอลหรือ Infinity Bank นะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เต้าหู้แปดริ้วนะครับผมแย้เดี๋ยวพี่ชายเลิฟแล้วก็ช่างวิทย์รามินทาแล้วก็เพื่อนพี่เต้าหู้นะครับหลายคนอยู่นะครับผมแล้วก็ทีมงานสจแล้วก็เขาออกไปกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปที่ขี่เรือกันเราจะไปข้ามฝั่งกับเมืองไทยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองช้างนะครับผม ต้องบอกเลยว่าอยู่คนละฝั่งนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะไปกันเลยอันนี้75แล้วเนี่ยใหญ่เกินนะครับของเรา72นะครับเครื่องพี่ฮาร์ดบีทเป็นลูก72นะก็เดี๋ยวเราขี่กันข้ามฝั่งกันสนุกสนานนะครับ แล้วขี่เขียวอีนะ ไปครับไปก่อนครับไปก่อนครับผม ไปครับ ไปก่อนไปก่อน นี่ครับก็หน้าป้อมตำรวจเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะไม่พอใจหรือเปล่าเฮ้ยถอยหลัง ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตไปข้างหน้าก่อนอย่าถอยหลังทำไม นี่เป็นไง ก็เป็นผมเอาคือผมมาเอารถมาทั้งหมด4คันนะครับก็จะมีเขียวอีมีลิงนะครับแล้วก็มีเขียวเหวยนะครับผมแล้วก็มีคัน C650 นะครับ C650 เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรรถมันปกตินะครับให้พี่ดีวันไมคอนขับนะครับผม แต่ตอนที่ม้าขาวในเขาเป็นคนขับนะครับแล้วก็คันเขียวเสวยเนี่ยจริงๆตั้งใจเอามาให้ลุงเอ็กซ์ขับนะครับเป็น59ชัก5 4วาล์วนะครับ5เกียร์นะครับผมแต่เป็นเกียร์โซนิกนะ แต่ว่า ลุงเขาไม่ได้ขับแล้วเพราะว่ารถช่างวิทย์ที่เป็นลิงอะครับหลับก็เลยช่างวิทย์ก็เลยมาขอขี่คันนี้นะครับก็เลยต้องแบ่งให้ช่างวิทย์ขี่ลุงก็เลยให้ไปขับรถตู้แทนนะครับ แล้วก็ส่วนลิงนะครับผมลิงเป็น57 4วาล์วครั้งที่แล้วมันเป็นลูก58ใช่ไหม2วาล์วแต่ตอนนี้เป็น57 4วาล์วลดลูกสูบลงมาแต่เพิ่มขนาดใบวาล์วมากขึ้นนะครับก็ผมขี่คอท่อขาดนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทีหลังนะครับคอท่อขาดไปเลยนะครับก็ขี่ต่อไม่ได้เพราะว่าคอท่อมันขาดนะครับแต่รถไม่ได้เป็นไรแล้วคันนี้เป็นรถของพี่ฮาร์ดบีทไม่ใช่เขียวอีเป็นรถของผมนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยโดยรวมปกติมันเป็น66ชัก7ใช่ไหม6เกียร์แต่ว่าพี่ฮาร์ดบีทมันขอผมขี่ไงเพราะมันคิดว่าผมขี่ลิงมันก็เลยขอ body ผมมาเพราะ body ของมันเองอะช่างวิทย์ช่างวิทย์ยืมใช้ไปแล้วนะครับก็เลยได้ ต้องยืม body ผมนะเพราะผมยกเครื่องลงพอดีนะครับเพราะว่าผมมาหาว่าทำไมไฟมันถึง รถมันถึงวอดบ่อยๆนะครับอย่างที่บอกนะครับรถวอดบ่อยๆรถผมเจอสาเหตุแล้วนะครับอันดับแรกที่ควรต้องเช็คเลยคือ puncture ว่ามันมี Puncture เนี่ยมันมีเศษฝุ่นเศษขี้เหล็กไปติดหรือเปล่าถ้าเช็ดออกแล้วหายก็คือหายก็คือจบนะครับอันนั้นเกิดได้จากสาเหตุแรกสาเหตุ2เลยคือปั๊มติ๊กแอบพังปั๊มติ๊กแอบพังเป็นยังไงปกติเราขี่ได้แต่พอมันร้อนปั๊มมันแอบไม่ทำงานรถก็วอดดับได้เหมือนกันอันสาเหตุที่2คือปั๊มติ๊กสาเหตุที่3คือสายไฟสายไฟใต้ U-box รถผมมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุแรกหรือสาเหตุ2เกิดจากสาเหตุที่3คือสายไฟใต้ U-box มันเกิดการเสียดสีกันบ่อยอย่างที่บอก 2-3 ปีมันนานแล้วมันไปเกิดการ spark กับโครงครับมันก็เลยเป็นไฟแป๊บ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 มีข้อเสียก็คือทำให้รถมันวูบเวลามันโดนช็อตกับโครงแล้วก็ถ้าน้ำมันไปโดนสามารถทำให้รถไฟไหม้ได้เลยอันตรายมากนะครับสายไฟเช็คให้ดีนะครับว่ามันแอบขาดหรือเปล่านะมี3ข้อมีแค่นี้ก็ไม่มีอะไรผมก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าเขียวอีเปลี่ยนชุดสายไฟกำลังจะยกเครื่องขึ้นพี่ฮาร์ดบีดมาบอกว่าพี่ผมขอเครื่องผมขึ้นได้ไหมฮาร์ดบีดมันมีเครื่อง2ตัวนะที่ผมทำไว้ขี่ก็คือมี59 5ตัวหนึ่ง แล้วก็มีลูก72ชัก9ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในคันนี้ครับ72ชัก9น้องๆหลายคนก็อยากจะรู้ว่ากี่แรงม้าเดี๋ยวจบทริปกลับไปรื้อแล้วเดี๋ยวผมเอาแรงม้าตอนที่ปั่นให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ฮาร์ดขี่อยู่ตอนขายขี่มาพี่ฮาร์ดมาได้ขี่อยู่ประมาณ100 โลเองนะคันนี้150 โลหรือไงเนี่ยที่พี่ฮาร์ดบีดขี่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นกับใครเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนหลอกนะครับตอนแรกเพื่อนบอกว่าจะเอาเวฟมาสุดท้ายแล้วไม่มีใครมามีแค่เต้าหู้คนเดียวนะครับรถพี่โฮเป็นลูก75ชัก9แต่ว่ารถพี่โฮมันคาดลื่นนะครับมันเล่นไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับเพราะมันคาดลื่นนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้จูนเก็บดีได้ประกอบแล้วมาเลยนะครับเหมือน run-in ไปในตัวอะไรประมาณนี้นั่นแหละประมาณนั้น ก็เลยไม่ได้เล่นกับพี่โฮนะพี่น้องกันขี่กันขำๆแล้วก็ขากลับผมขี่เองน่าจะขี่ถึงเมืองจันทร์ไปร้านบังลิกเนื้อสดนะครับผมแล้วก็น่าจะหาที่พักก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะพักที่ไหนเพราะแต่ว่าเขาแนะนำว่าเอ้ยไปนอนบ้านในเต้ก็ได้นะเต้บ้านสวนนะครับเขามีรีสอร์ทแบบติดน้ำแบบแจ๋วๆเลยผมก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้เคยลองเดี๋ยวอาจจะลองไปหรือว่ายังไงน้องๆก็คอยติดตามชมแล้วกันนะครับแต่วันนี้เราก็ จะบอกว่า เราได้ทำการมาถึงเกาะช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ feel นี้ก็เป็น feel ขับขี่เลยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเราได้ทำการลงไปก็คือรีวิวว่าเรามาถึงแล้วใช่ไหมแต่วันนี้เราคือเราขับขี่จริงนะครับเนี่ยอย่างแจ๋วเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ย แม่งขี่ดีจริงๆว่ะนะไอ้พวกลูกใหญ่ๆเนี่ยเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงทำกันมันขี่ง่ายคนดูมันขี่แบบบิดนิดๆหน่อยๆคือรถแม่งวิ่ง104 105แบบ โอ้โหแม่งชิลจริงดูดิอันนี้เกียร์หนึ่งนี่ถ้าเป็น6 6 5 7นี่แหกสุดจำปกจำตอกแล้วนี่ขี่แบบ บิดธรรมดาอยู่เลยอ่ะคือกำลังมันเยอะจริงอ่ะคนดูผมเลยปวดหัว ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อสุดท้ายแล้วแม่งใช้ขนาดนี้เองเดี๋ยวเราต้องเอารถสไลด์ขึ้นมาเนี่ย เราต้องเอารถสไลด์ขึ้นนะเนี่ย รถสไลด์อยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับผมขอขึ้นก่อนโอ้ยเหี้ยทางแม่งลื่นจัดเลยวะ ทางแม่งลื่นมาก เดี๋ยวรอรถสไลด์ก่อน เราจะรอรถสไลด์ไหม เดี๋ยวไปรอรถสไลด์ก่อนดีกว่า รอรถสไลด์ข้างบนดีกว่า หรือปล่อยมันไปเอง ปล่อยมันไปกันเองแล้วกันนะ มานั่นแหละไม่รอแล้วไอ้เหี้ยไหวชิว มันชันอยู่นะไม่รอเหรอ หรือว่ามันขึ้นได้อยู่มั้ง เนาะ โอเคครับไปกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลา โอ้เดี๋ยวโอ้ไม่ไหวจริงว่ะคนดูโอ้ยกล้อว่ะ แรงเกินเลยไม่ไหวนะ ช่างเพชรมันห้าวจริงว่ะคนดู ขี่59นี่ห้าวมันขี่58แล้ว68เลยนะอย่างชอบเลยครับ รถเขาเองเป็น66นะครับเป็นลิงเขาก็ขี่มาแหละก็นัดเจอกันที่บ้านลุงเอสตอนเที่ยงคืนนะก่อนออกตัวแต่หลายคนบอกไม่ทำคลิปให้ดูเลยเพราะว่ามันเสียงดังมากนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เวลาขี่กลางคืนมันไม่ค่อยเหมาะนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายลงแต่ผมก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รถเขามันมีปัญหา ไอ้ลูกปืนแข้งมันแตกนะครับผมก็เลยนั่นแหละครับ ก็เลยไม่ได้ขี่ต่อก็เลยต้องมาขับคันนี้นะแต่ไหวเชียวเฮ้ยรถพี่ยูอ่ะ เจ๊พี่ยูแปดริ้วว่ะพี่ยูขอนแก่นพี่ยูอภิญาตฟาร์มไข่ไก่กุ๊กกัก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 ว่ะของจริงว่ะ ของจริงว่ะคนดู อันน่ะ อันน่ะ เดี๋ยวต้องรอครับรถแม่งเยอะสัตว์อะ ต้นไม้น่าจะหมื่นปีแล้วมั้งเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยเกาะนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราต้องแซงไปหาพี่โอก่อน พี่โอผมขออนุญาตแซงนะเพราะว่า พี่น่าจะเก็บหมดแล้วรถเพราะรถพี่น่าจะหลับหมด กูจะแหกโค้งมาเนี่ย แม่งไปไม่รอกูเลยไปไม่เอากูเลยนะพี่โอเขาถ่ายรูปปะเนี่ย ไม่ถ่าย ฮะ ไปต่อ เฮ้ยพี่ รอกูด้วย ไอ้เหี้ยทางชันชิบหายเลยเสียว ฮะ ยางก็ลื่นๆอยู่ถนนก็เงาๆเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะคนดูเกาะช้างอ่ะอันนี้ผมไม่ได้แอคแล้วผมไม่ได้พูดมั่วเลยนะคือผมบอกเลยว่าที่พักผมนี่สุดปลายหาดฝั่งขวาแต่ว่าบางลิกบอกว่าฝั่งซ้ายอะสวยแต่ผมก็ยังไม่ได้เคยไปรอบหน้าน่าจะต้องมานะครับเดี๋ยวผมก็ต้องคุยกับทีมงาน EP 100ลุงอีทนะบอกว่าข้างหน้าถ้าเรามาเราไปด้านซ้ายมั้งเขาบอกว่าสวยจัดนะครับผมแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันไปแค่เดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันตอนขึ้นเรือดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ แดกวิวก่อน แดกแล้วเรียบร้อยแค่นี้คนดูแดกวิวไม่แดกยากแค่นี้แดกเลยไม่ต้องขี่แรงนะครับ <laughs> ไปเจอกัน หายไปไหนหมดไม่รู้ว่าคนดูเอาจริงๆแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนอำเภอหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับ ธนาคารเซเว่น โลตัส อะไรเนี่ยมันมีหมดเลยอ่ะแบบ เป็นเกาะที่แบบมีเมืองอ่ะแล้วก็มีร้านอาหารค่อนข้างเยอะมีชุมชนมีอะไรแบบมีเด็กใส่ชุดนักเรียนด้วยผมว่าน่าจะคล้ายๆเกาะล้านเนี่ยเลยแบบเหมือนเขาก็มีวัฒนธรรมอยู่ที่บนเกาะแต่ว่าก็เป็นเหมือนชาวเมืองเรานี่แหละแต่แค่แบบอาศัยอยู่บนเกาะมีที่เรียนบนเกาะมีโรงพยาบาลบนเกาะ มีวัดเนี่ยโรงเรียนบ้านคลองพร้าวเนี่ยฮะโอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่เที่ยวนะครับอาจจะเป็นที่อยู่ของใครหลายๆคนเลยนะครับแบบที่พักอาศัยหรือแบบที่ทำมาหากินหรือเป็นภูมิกำเนิดเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแจ๋วกู้ภัยมีหมดนะครับเห็นปะเนี่ย นะประมาณนั้นแหละเราก็ไปต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้ยบิดไม่ได้เลยรถที่เฮียฮะดิสัตว์แรงยิบหาย ผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยชอบขี่นะลูกใหญ่มากนะนี่มัน72ชัก9อ่ะคือผมทำได้อะผมทำให้ขี่ได้ผมทำให้น้องผมทำให้ใครขี่อยากขี่ผมทำได้แต่ผมขี่เองผมแม่งบอกเนี่ยมันแตะมันแบบดูดิดูเกียร์3เนี่ย แตะแม่งหน้าเงงเลยเฮียแบบแม่งอันตรายอ่ะแบบชีวิตเราแบบบางทีมันไม่จำเป็นต้องเล่นอะไรขนาดเนี้ยครับคุณดูเข้าใจ feel ป่ะ เนี่ยในเกียร์3เนี่ย แม่งโหดเกินเนี่ยรถไอฮาร์ดเครื่องไอฮาร์ดเนี่ย ในเกียร์2เนี่ยขนาดเกียร์ใส่ยาวแล้วนะ เนี่ยดูดิฟังเองฟังเสียงเนี่ยแม่งแบบตึ๊ดเลย แม่งโหดเกินอ่ะแต่คันเร่งหน้าลอยแล้วมั้ง โอ้เดี๋ยวหน้าลอยหน้าลอยสตอได้ใช้เนี่ยเป็น16 27นะตอนนี้นะขนาด16 27น้ำหนักกูขี่เนี่ยแบบโอ้โห มันยังขี่ยากเลยคนดูนะอย่าหาขี่อย่าหาทำกันเลยนะ มันโหดโพดนะทำต้องไม่เกิน67 68เนี่ยพอแล้ว70ชัก7เต็มที่เนี่ยพอแล้ว มันโหดเกินนะเนี่ยเป็นอีกชุมชนหนึ่งแล้ว ดูดิ คนเพียบ โอ้แต่มันก็ขี่สบายจริงว่ะมันขี่แบบบิดเบาๆมันไปอะแต่ข้อเบี่ยงไอ้ธงมันเทพจัดนะไม่มีสั่นนิ่งกิ๊บ นี่ก็เป็นริมหาดอะไรโอ้ทั่วไปคนดูก็ ผมคิดว่าน่าจะไม่เจอเพื่อนแล้วแหละแวะกินข้าวหรือว่าอะไรกันที่ไหนผมก็ไม่รู้แล้วว่าไปถึงท่าเรือกันแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตจอดรอเพื่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตอนที่นั่งเรือกลับให้ดูแล้วกันมันอย่างที่ผมบอกครับมันหากันไม่เจอหรอกครับเวลาขี่บางเพราะว่ามันไม่ได้ขี่ออกพร้อมกันถามว่าทำไมถึงไม่ได้ขี่ออกพร้อมกันเพราะว่าหนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะครับมันเป็นกลุ่มมากมันก็จะไม่ดีนะครับเป็นกลุ่มมากมันก็ไม่ดีสองนะครับผม เมาครับสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลย นะประมาณนั้นแหละคนดูไปเราไปเจอกันบนเรือเลยเพื่อการไม่เสียเวลาไป โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะตอนนี้
พี่นำผมมา
เขาจอดอยู่ปั๊มเมื่อกี้นั่งคุยกับพวกอยู่
แวะปั๊มซ้ายพี่
แล้วรถพี่โอเป็นไร
น่าจะแบตพัง
รอ ตอนนี้เรารออะไร อ๋อนี่ก็เป็นทริปลุงอีทนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยคนนุ่นๆเนี่ยแหละลุงอีทอันนี้เป็นลุงดี้เหรอ เอาไงเป็นไรอ่ะ แบตหมด แบตไอ้นั่นนะดิ ไปใช้ไม่ได้ใช้แล้วมันชอบบวมเป่งมันควรเอาไปแข่งอ่ะมันไม่ควรเอามาขี่อ่ะ เอายังไงลุง ยัง ซื้อบัตรยัง
ฝากเขาไปแล้ว
ฝากใคร ลุงหนูด้วยคันหนึ่งนะค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือดีกว่าครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่บนเรือครับเราก็จอดรถเรียงก็มีพี่เก่งบัดดี้เหมือนเดิมพี่ชายเลิฟ ขี่รถไม่รอพวกไม่ใช่บอกต้องบอกว่าพวกไม่รอดีกว่า แต่งรถอยู่แต่งกันอยู่นะครับแล้วก็ตาดี้นี่ ไงนี่ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับขี่จาก เกาะช้างขึ้นเรือแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปที่ใดรอติดตามชมแล้วกันเพราะว่าทีมงานบอกอยากไปแดกเนื้อนะเดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีครับ
ลงสนามแข่งสบายไปมันโคตรเท่ตัวรอปัสสะบัดชายกหน้าสอจอมันตึงจัดจะคนดังเขาออกล่าคนเขามองว่าสอจอไม่โคตรบ้าไปเจอเสียงท่อไปปะโถไอ้สัตว์ไม่ขายซ่า
คนไหนที่อยากจะมาจะเข้ามาจะเป็นอะไรก็ได้พี่ไม่เคยเก่งและหน้าตาไล่พูดถึงเรื่องรถพี่ก็จะเก่งเหมือนเราอยากที่พี่มีบ้านหลังอยากพี่ไม่ได้มีแค่เช่ามา
พี่ขับรถแวนว่าขี่ไปทุกจังหวัดจนพี่ต้องตั้งแคมป์